อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก จี ยู ไอ Roblox นะครับ Gen Key นะครับ ก็ถ้าอยากได้ก็เข้ามาที่ Discord นะครับ ห้อง Free for you นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวผมจะแจกคลิปอันนี้ไว้ให้ด้วย เป็นแบบลาก ยู ไอ นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ยอดวิวดี ก็จะมาแบบสอนทำ ยู ไอ Gen Key นะครับ ง่ายๆเองนะครับ ดูคลิปจบปุ๊บทำเป็นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า ยู ไอ เป็นไง อ่านะครับ ยู ไอ ก็ลากได้นะครับ อ่า ลากได้ กดได้นะครับ Start นะครับ พิมพ์ได้นะครับ ก็ผมแจกแค่ ยู ไอ นะครับ ส่วนระบบอย่างอื่นไปทำกันเอาเองนะครับ ไปละ